สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริง ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายรัชพล ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เมื่อวานนี้นะครับ ได้เอาโทรศัพท์มาดูไลน์ตามปกติปรากฏว่า เห็นชื่อคุณแม่น้องชมพู่ขึ้นอยู่ด้านบน ชื่อสาวิตรีวงศรีชา เข้าไปดูปรากฏว่าคุณแม่น้องชมพู่น่าจะส่งข้อความมาแล้วกด unsend message ถอนข้อความออกไป ทีนี้มันมีประมาณ สี่ถึงห้า ข้อความ ผมก็เลย สงสัยคุณแม่น้องชมพู่ ส่งอะไรมาหรือเปล่า แล้วก็อาจจะเกรงใจก็เลยถอนกลับ ตอนแรกก็คิดว่า ไม่น่าจะมีอะไรละมั้ง คุณแม่ของน้องถอนกลับออกไป แต่ว่าปรากฏว่าสักพักหนึ่ง ก็พอจะรู้แล้วว่าอ๋อ ก็เลยส่งข้อความไปหาแม่น้องชมพู่ แกก็มาปรึกษาว่าข้อความเหล่านี้ที่มีคนส่งให้แม่น้องชมพู่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แกก็ส่งมาให้ดู โอ้ยผมก็ตกใจ เฮ้ย มันอะไรกันขนาดนี้เนี่ย มีข้อความส่งมาให้แม่น้องชมพู่ อ้างโน่นอ้างนี่ แล้วก็อ้างว่าเป็นผู้ใหญ่ในศาลจะช่วยในคดีน้องชมพู่เต็มไปหมด แต่จริงๆ ถ้าดูให้ดีก็น่าจะรู้ว่า ไม่เป็นความจริงนะครับ คนคนนี้ ก็ไม่น่าจะมีจิตปกติ ส่งข้อความไปหาคนโน้นคนนี้ อย่างยูทูบเบอร์สายลุงพลเองก็มี เข้าไปถูกบุคคลคนนี้ก่อกวน เรื่องนี้ ที่บุคคลมาคุกคามรบกวน สิ่งที่เขาส่งมาไม่เป็นความจริง ผมไม่เคยรู้จักกับคนคนนี้ ในส่วนนี้ผมได้ตอบกลับไปทางแม่น้องชมพู่ แจ้งบอกว่าผมไม่เคยรู้จัก แล้ว ก็คุณแม่น้องชมพู่ ถ้าหากว่าได้รับความเดือดร้อนก็สามารถดำเนินคดีได้เลย ทุกคน ถ้ามีอะไรติดต่อ ผมได้เลย ถ้ามีบุคคลแอบอ้างถึงผมก็ระมัดระวังกันไว้ก่อน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอม ได้พูดไว้ทางนี้ครับ ลุงพลได้พูดไว้ว่าจากนอนนา ไปอยู่ในรถกระบะมันมีจริงๆ บอกเลยว่าความอดทนอดกลั้นคนเรามันมี อย่าคิดว่าตัวเองเป็นเด็กแล้วผู้ใหญ่จะทำอะไรเราไม่ได้ หยุดเถอะทำอะไรให้มันรู้จักพอ เป็นเด็กเป็นเล็ก ถ้ามีสามัญสำนึก ความเป็นคน นี่ ทนมาเป็นเดือนแล้วนะ กับพฤติกรรมยอดแย่ บอกตรงๆว่า ยอดแย่ รู้จักทำมาหากินอะไรที่สังคมเขายอมรับหน่อย ไม่ใช่ เรียก แต่คนดูเข้ามาดูให้เขามาดูเรื่องอะไรไร้สาระพูดแต่เรื่องเดิมๆ ไม่อับอายคนอื่นก็อับอายเรื่องชื่อเสียงวงตระกูลตัวเองหน่อย อยากได้มากหรือเงินอะ เงินที่ได้จากการไปว่าคนอื่นเขา เห็นเขานิ่งเห็นเขาไม่พูดเอาใหญ่ ลุงกับป้าอยู่บ้าน อยู่กับยูทูบเบอร์ไม่เคยไปร่ารานใครก่อน พ่อบุพการีผู้ให้กำเนิดเขาน้ำตาตกร้องไห้กับการกระทำของลูก อันนี้ไม่ได้ว่าใครจะรับก็รับไปแต่มันควรจะหยุดได้แล้ว ควรจะหยุดได้หรือยัง บ้านไม่ได้ไกลกันนะถ้าแน่จริง ถ้า เอาเข้าข้อกฎหมายถ้าแน่จริงเป็นลูกผู้ชายจริงเอ่ยชื่อจริงนามสกุลจริงให้มันเข้าข้อกฎหมายไปเลย ไม่ต้องทำเป็นทีเล่นทีจริง ลุงกับป้านิ่งมานานแล้ว สวดอิติปิโส สวด พาหุง มหาจักรพรรดิสวดชินบัญชรสวดเกือบทุกบททุกบทแล้วนะ บทอะไรที่สวดไม่ได้ก็จะพยายามสวดแต่สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้เพื่ออะไร เพราะไม่อยากให้ครอบครัวเกิดการแตกแยก ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ธนัน Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ กูไม่ใช่ไอ้หลงทางไม่ใช่อุโมงค์เหว บอกไว้เลยทำกับกูไม่ได้อันนี้บอกเตือนไปเลย แล้วแสดงจุดยืนที่ชัดเจนอ่อนแอก็แพ้ไป ผมจะไม่ยอม จะไม่ยอมให้ใครมาประณามว่าธนันเป็นคนเนรคุณเป็นคนเนรคุณลุงพล ปากพูดรักนักรักหนายืนหนึ่งข้างลุงปากมันพูดโอ้ยช่วยเหลือออกรายการโทรทัศน์ มันบอกรักลุงพลคือ เอฟ ซี ตัวจริงของลุงพล เสร็จแล้ววันหนึ่ง มันกลับทรยศลุง ไม่ใช่ธนันบอกไว้เลยครับลุงพล ลุงพลฟังผมอยู่ผมรู้ ลุงพลเชื่อผมครับคนอย่างธนันจะไม่เป็นคนแบบนั้นลุงพลก็ดูผมอยู่ นะผมเชื่อไหมธนันจะไม่เป็นแบบนั้น มันมีขบวนการแบบนี้จริงๆมันมีแล้ว เท่าที่ผม อ่านผมดูมาเนี่ย เพราะเมื่อวานนี้เริ่มปฏิบัติการนี้แล้วครับ สิ่งเดียวที่ผมจะทำได้ครับผมต้องชัดเจนเรื่องจุดยืนครับ แค่นั้นเองครับ ผม ถ้าผมพูดชัดเจน เอฟ ซี ก็จะเป็นเกาะ เอฟ ซี ก็จะเป็นกำแพงป้องกันผม ทำให้คนแบบนี้ทำอะไรผมไม่ได้ มันเล่นลุงไม่ได้ครับ มันเลยมาเล่นงานคนรอบข้างของลุงพล ลุงนิ่งครับ ตอนนี้น่ะมีเสียงเตือนมาว่ามันจะเล่นงานคนที่ขุดคุย ใครที่ขุดคุยเรื่องคดีมันจะเล่นครับ ที่ผมได้ยินมาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นน่ะ ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีของผมอยู่ มันพูดตลอดครับ ฝั่งตรงข้ามพูดตลอด ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ หลายๆคนเนี่ย ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย คุณจะไปแจ้งไหม จะไปแจ้งที่ไหน เพราะมันไม่มี มันเป็นแค่ขอนไม้ผุๆพังๆ เก่าๆ ไม่มีมูลค่าอะไร แล้วความเข้าใจของคนบางคนยังไม่รู้เลยว่าเป็นไม้อะไร บางคนก็คิดว่าเป็นไม้ตะเคียน ถามว่าเป็นไม้ตะเคียนเนี่ยผิดกฎหมายไหม ไม่มี ไม่ผิด แต่ถ้าเป็นไม้มะค่าผิดกฎหมายไหม ผิด แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเป็นไม้ตะเคียน ต่อให้รู้ว่าเป็นไม้มะค่า จะไปแจ้งตรงไหน จะไปบอกใคร แล้วมันเป็นไม้เก่าๆเนี่ย แล้วไปแจ้งเขาน่ะ จะเอาไปไหม มันทิ้งไว้เป็นปีๆ มันถูกต้นไม้ใบหญ้าทับไว้แช่น้ำ เอาไว้เนี่ย ต่อให้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน แจ้งสถานีตำรวจ หรือแจ้งกรมป่าไม้ เขาจะมาเอาไปไหม เขาก็ไม่เอาหรอก เขาก็กองไว้ตรงนั้นแหละ ไม่มีใครสนใจหรอก เพราะอะไร พวกท่านเห็นไหมว่า ขอนไม้ที่ชาวบ้าน ชาวไร่ชาวนา เขาไปปักธงปักธูป ปะแป้ง ขอหวย ตามหมู่บ้านต่างๆ ตามสถานที่ต่างๆ มีออกมาเยอะแยะ ถามหน่อยสิว่ากรมป่าไม้เคยไปเอาขอนไม้นั้นไปไหม เคยไปเก็บขอนไม้ตรงนั้นตรงนี้ไปไหม บางขอนไม้น่ะ ล้มทับถนน ยังดีก็แค่เขี่ยลงข้างทาง ไม่ให้ขวางถนน ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเป็นปีๆ และถามหน่อยว่าขอนไม้ของลุงเนี่ย ไม้มะค่าเนี่ย ลุงก็ไม่รู้ว่าเป็นไม้ผิดกฎหมายด้วย ลุงเข้าใจว่าเป็นไม้ตะเคียน แล้วก็เก่าแล้วด้วย จะไปแจ้งใคร เขาเอาอยู่แล้วน่ะ ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นน่ะ จนมาเกิดเรื่องของน้องขึ้น แล้วมีคนให้ความสนใจเรื่องโน้นเรื่องนี้ ลุงก็เลยเอาขึ้นมา ให้ผู้คนกราบไหว้ตามความเชื่อของใครของมัน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอม ลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ ตอนแรกลุงก็ใช้ธรรมะ ธรรมะง่ายๆ ธรรมะ ก็คือธรรมชาติ เท่าที่ลุงรู้ คำว่าธรรมะคือธรรมชาติ เราอยู่กับธรรมชาติ เราเคยทำตัวแบบไหน เราเคยกินอย่างไร เราอยู่กับธรรมชาติให้มากที่สุด ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันก็จะผ่านไป โดยที่เราไม่ต้องไปเก็บมาไว้จนมันล้น เปรียบเสมือนน้ำในแก้ว ก็ให้น้ำในแก้ว มันล้นออกอยู่ตลอดเวลา อย่าทำให้เหมือนน้ำเต็มแก้ว ถ้าน้ำมันเต็มแก้ว เมื่อไหร่ก็ปล่อยให้มันล้นออกไป หรือจะคิดแบบกลางๆก็ได้ คิดยังไงน้ำไม่มีวันเต็มแก้ว ถ้ามันไม่เอาน้ำเข้ามาในแก้ว ถ้าน้ำครึ่งแก้วก็จะมีครึ่งแก้วตลอด คือเราไม่เอาอะไรมาเพิ่มก็ปล่อยวาง เป็นเรื่องสำคัญมาก ปล่อยวางยังไง เพื่อนำไปใช้ ฝึกสมาธิก่อนนอน นั่งสมาธิสักหนึ่งนาที แล้วก็ปล่อยวางทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิต สวดมนต์ไหว้พระ บูชาพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จากนั้นก็สวดอิติปิโส สวดเต็มนะครับ บทสวดมหาจักรพรรดิ บทสวดพาหุง ชนะมาร บทสวดชินบัญชร เพื่อให้ระลึกถึง ถ้าเคยได้ยินชีวประวัติของเกจิอาจารย์ทุกๆรูปในเมืองไทยนี้ท่านก็จะสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ ผ่านร้อนผ่านหนาว ทำในสิ่งที่ดีที่คิดว่าดี เราคิดว่าดี เราตรึกตรองไตร่ตรองดูแล้วว่าดี เราก็ทำให้เป็นนิสัย แล้วสิ่งที่ลุงได้แนะนำ ถ้าทำได้สักหนึ่งเรื่องหนึ่งอย่าง ค่อยๆทำ ค่อยๆฝึกสมาธิ ทำที่บ้านก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปที่วัด